คือประเด็นแรกก่อนนะครับในเรื่องของการหลับตาหรือลืมตาในการละหมาดไม่ได้ส่งผลทำให้การละหมาดนี้เสีย ตรงนี้เป็นสิ่งที่บรรดานักวิชาการเนี่ยมีความเห็นตรงกัน คือพี่น้องจะละหมาดหลับตา พี่น้องจะละหมาดลืมตา ไม่ได้ทำให้การละหมาดของพี่น้องใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้อืม
นะครับการละหมาดก็ยังใช้ได้ ประเด็นต่อมาก็คือว่าการละหมาดระหว่างหลับตากับลืมตาเนี่ยอันไหนมีความประเสริฐมากกว่าถ้ามาสู่ประเด็นนี้เนี่ยบางครั้งก็เหมือนที่มุสตอฟากล่าวมันต้องย้อนกลับมาดูตัวของแต่ละบุคคล
อืม
บางคนเนี่ยถ้าลืมตาจะไม่มีสมาธิหรือในในบางพื้นที่
สมาธิ
สมมติเราไปละหมาดในบางพื้นที่
อือฮึๆ
นะครับบางมัสยิดเนี่ยจะมีคนเดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดเวลาที่เราลืมตาธรรมชาติของสายตาเวลามีอะไรผ่านมาทางซ้ายแวบขวา
อาๆ ทางอา
ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ละหมาดของเราเนี่ยขาดความคูชัว
คุชัวะ
นะครับหรือความสงบนิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นการหลับตาขณะละหมาดในสภาวะดังกล่าวเนี่ยมีความประเสริฐมากกว่า
อืม
แต่ถ้าเป็นสภาวะทั่วๆไปที่ไม่มีสิ่งหรือไม่มีอะไรที่มาทำให้เราเสียสมาธิในการละหมาดเนี่ยนะครับบรรดานักวิชาการส่วนใหญ่ก็คือในทัศนะของท่านอิหม่ามอบูฮานีฟาท่านอิหม่ามมาลิกท่านอิหม่ามอะห์มัดบอกว่าการหลับตาขณะละหมาดโดยไม่จำเป็นโดยไม่จำเป็นนะหรือไม่มีความจำเป็นเนี่ยเป็นสิ่งที่มักรุฮ์เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเพราะอะไรเพราะท่านอิหม่ามอะห์มัดบอกว่าการหลับตาขณะที่ปฏิบัติอิบาดะห์เป็นการกระทำของพวกยะฮูดเพราะนั้นถ้าเราไปหลับตาโดยปราศจากสาเหตุเหมือนกับเรากำลังไปเลียนแบบพฤติกรรมของพวกเขาในการปฏิบัติอิบาดะห์
อืม อืม อือฮึ
ท่านเลยมองว่าเป็นเรื่องที่มักรุห์นะครับ
มักรุฮ์อืม
เป็นเรื่องที่มักรุห์เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจ